ตั้งศาลพระภูมินะคะ ที่ซาที่บ้านของซูเปอร์ปานีแก้วทอง
ไก่อะสิ
ร่ำรวยเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือทำบุญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง
มีโชคมีลาภมีลูกมีหลานขึ้นซูเปอร์อย่างง่ายดายทุกคนนะลูก
สาธุ
ขอเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครอง ปกป้องรักษาครอบครัวให้มีแต่ความสุข ความเจริญ
เก็บกระเป๋าแล้วฮะ
เออนี
หกมีนาไอ้ยหกอะไรนะสองห้าหกหกซูเปอร์แน่นอน
่
กุนดำได้ โอ้โห
เดี๋ยว
อะไรมีนา
ไม่บอกว่าปีสองห้าหกหก
ก็เนี่ยหกหก
ธันวาธันวา
โอ้ตกใจหมดนึกว่ามีนา
ธันวาธันวา